สบายดีเด้อเนาะ สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีตอนค่ำพี่น้อง ตอนนี้งัวกำลังสิคลอดลูก ซอนสิพามาเบิ่งงัวคลอดลูกเนาะ คลอดแบบธรรมชาติ อีแม่ลาวผูกไว้ตั้งแต่หลายมื้อแล้วแหละ แต่ว่าเราต้องลักลี้อยู่เด้อ ถ้าเห็นคนน่ะ มันสิบ่คลอด มันท้องเนาะ ท้องแล้วผูกใส่เฟืองไว้ประมาณ 4-5 มื้อแล้วบ่จัก แต่ว่าทันได้ได้ มื้อนี้แหละกำลังสิได้จ้า เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันว่าสิเป็นโตแม่หรือเป็นโตเถิกเนาะ เบ่งลูกเบ่ง เบ่งสุดโตเลยนะเนาะ สิออกแล้ว สิออกแล้ว ออกแล้วค่ะ เราก็เหลียวเบิ่งอยู่ คันเห็นคนแล้วอยากอาย อ๋อ เอาหัวกับขาออกก่อนพี่น้อง ออกแล้วจ้า พอมันได้แล้ว มานะแม่ ได้แล้วพี่น้อง เราต้องไปลี้อยู่ไกลๆ เนาะ ถ้าอันใกล้แล้วสิบ่ มาเบิ่งดู คลอดแล้วจ้า ถ้าให้อีพ่อมาเบิ่งว่า โตแม่หรือโตเถิกปลอดภัยบ่ เรากำลังเลียลูกเราอยู่ เด้ พี้ อยู่พี้ ออกแล้ว เบิ่งให้อีพ่อเบิ่งดู เอาหยัง เอาเผื่อ เอาแพบ่ อีแม่เราบ่มาติ
ยังอาบน้ำ แล้วมาคอยเอา คอยเอากัน
คลอดแล้วจ้า ปลอดภัย ปลอดภัยแล้ว ปลอดภัยแล้ว สบายดีลูกเอ้ย ออกมาแล้ว มืนตาเบิ่งโลกแล้ว ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกจ้า แต่ว่าให้อีพ่อเช็ดก่อน
มาลงไป มา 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 มา
โตหยัง
จ้า โตแม่
โตแม่จ้า พี่น้อง ได้ลูกสาว ใหม่ได้ลูกสาวเด้อ
มา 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 มา
อ่ะ เฮาต้องเช็ดปากเช็ดดังเนาะก่อนเนาะ
เฮ้ย
จ้าเอ๋ มืนตาแล้ว มืนตามาเบิ่งโลกแล้วจ้า พี่น้อง โอ้ย ดีใจกับนางใหม่นำ ได้ลูกสาว โอ้ ได้โตสีนี่พร้อมเว้ย
เนาะ สีหยังนี่
แม่สีแดง แต่ลูกเป็นสีน้ำตาล
เออ
ได้ลูกครึ่ง
ตัวเมีย
แม่มาขอ เอาอีแม่กำลังสิอาบน้ำ โอ้ย อย่าปีกเด้อ <laughs> ลมกันหนาว นุ่งสิ้นมัดเอิก ได้ลูกสาวจ้า อีพ่อแกะตีนให้มันอยู่ บ่แกะบ่ <laughs> เพราะว่าคันมันย่างนะคือสิบ่ได้แกะเลยเด้อค่ะ
เออ
แกะกับบ่แกะในตัวใดดี
แกะแล้วก็มัน
มันหันไวบ่ เขาบอกให้แกะกระดูกอันนะ ตีนอ่อนๆ มันน่ะหน่อยหนึ่งอะพี่น้อง ให้เอาออก มันสิหันไวเนาะ ใครอยู่มันบ่ห่วงลูกมันเพาะ
โอ้ย ห่วงเอาเลยมันจะเป็น
มันยังให้จับเสย โอ๊ย บางโตนะพี่น้อง ถ้ามันแหนะ คือมันเข้าใกล้บ่ได้เลย
เป็นคนไหน คนดูแลเลย
เนาะ ดีใจนำเด้อใหม่
แม่นบ่ครับ
ได้ลูกสาวแล้ว เฮงเฮง
มันขึ้นกับเฮาดูแล สัตว์สาพสิ่ง
ซื้ออะไรดีบัดทีนี้ ตัวนั้นซื้ออีหยังนะ อีแม่เอิ้นหยัง
ใช่
บักน้อยๆ นะ
ตัวลูกอีมันเนาะนะ
เออ
จะป้า
ผู้
อันนี้คือได้แล้ว นี่น้ำตาลอันนี้
ผู้ น้ำตาล
น้ำตาลอันนี้
นุ่มนิ่ม นุ่มนิ่ม
นุ่มนิ่มบ่ อ้าว นุ่มนิ่มก็นุ่มนิ่ม
ออกมาแต่ละตัวนะพี่น้อง คือตั้งชื่อให้แล้วเด้อ งัวสวรรค์นะ
นุ่มนิ่มบ่ลูก
แต่ว่าอาจสิบ่แม่นงัวเฮาแท้ๆ เนาะ มันเป็นงัวเบากีอะ งัวเบาหมีเนาะ เพิ่นให้อีแม่เลี้ยงให้
นุ่มนิ่ม
คือออกมาแต่ละตัวนี่คือตั้งชื่อให้เลยจ้า
นุ่มนิ่มบ่ลูก
แต่ละตัวมีชื่อเบิด แม่น่ะชื่อใหม่
นางใหม่
ลูกน่ะชื่อนุ่มนิ่ม
นางไม้ เบิ่งมาเบิ่ง
งัวสวรรค์น่ะมีชื่อใหม่ชื่อนุ่มนิ่มชื่อโตโน่พู้นจำปีจำปาบุญยอว่าซั้น
เบิ่งเบิ่ง
แต่ว่าอีเฒ่าน่ะชื่อเฒ่าพี่น้องอีกตัวหนึ่งน่ะมันเฒ่าแล้ว มันเขาทรงๆ
อันนั้นก็รอรุ่นลูกคือกันแน่น่ะจักมื้อได้แล้วอันนั้นก็บ่เฮิงดอก
แต่ว่าตัวนั้นก็ท้องคือกัน
ที่ออกคือกันตัวนั้นก็ไล่ลังกันนี่แหละพี่น้องเลย
นี่ พ่อกำลังแกะตีนมันให้
เรียบร้อย
ว้า
น่ะ
ว้า ลูกมันออกมาแล้วแต่ว่าอันน้องมันน่ะยังอีกโดนเนาะจั่งสิออก
เออเดี๋ยวไปเอาน้ำกับอ้อยมา
หลายชั่วโมงเติบ
ยอดอ้อย
ให้เบิ่งแหน่พ่อ นี่นะทุกคน
เมื่อใส่เกลืออะไรก็ตี
นี่
เบิ่งพอเสร็จแล้ว
โอ้
พอเสร็จแล้วพอเสร็จแล้ว
มันคือบ่โฟกัส นี่ อันนี้คือแกะออกมาแต่ตีนมันซ้อนบ่รู้ว่าแต่ละบ้านแต่ละท้องถิ่นน่ะเฮ็ดคือกันบ่เนาะ
ลงไป ลงไป
ที่กระดูกอ่อนงัวนี่เดี๋ยวอีพ่อเลาสิขอดอันนั้นไว้ ให้น้องมันตกลงมา พกเหี่ยวมันบ่พ่อ
ทุกขนาดมันนี่
พกน้ำมันบ่
ตกน้ำแตกตกน้ำเขาห้องตกน้ำ
พกน้ำมัน
โอเค
บ่กี้ทันได้รู้ซื่อๆเดะนี่นะ เพราะว่าเพิ่นคือสิอยู่สวนพู้นแหละเนาะเดี๋ยวซอนสิไปบอกให้มาเบิ่ง ว่าได้ลูกสาวแล้ว แล้วก็เลาอาจสิมาเฝ้าน้องงัวเนาะ
มันสดเอา
มื้อก่อนน่ะงัวสะบุญน่ะก็ได้พี่น้องแต่ว่าบ่ได้กินน้องคือตื่นยามมื้อเช้ามาแล้วเห็นเลย เห็นแล่นจนหันแล้วมันได้คนเดียวเนาะ น้องมันก็ได้มาแม่มันกินเบิด
ป้าได้น้องอีกแล้ว ป้าได้น้องอีกแล้ว
มันไม่มีหมู่แล้วบัดนี้
เลย มาลงมา
บ่หาหยังมาให้มันนอนบ่พอให้มันนอนเพืองแล้วบ่
มีเพื่อนอยู่นะมันจะได้ แล้ว
เป็นธรรมชาติของมันเนาะ คือแบบเกิดมาแล้วแบบพอ ชั่วโมงหรือว่าอิหยังมันก็หันเลยเนาะสัตว์นี่ แต่ว่าคนเราน่ะเกิดมาน่ะเลี้ยงเพื่อสิใหญ่ แต่มันน่ะแม่มันเลียเอาเดี๋ยวมันก็ยืนได้แล้ว
เบิ่งลงไปประมาณนั้นประมาณนั้น อ้าว
หนาวโอ๊ยเกิดผัดเกิดยามหนาว ลูกเอ๋ย
เอา เอาขอบคุณใครเอา
พู้น ยังสะลึมสะลืออยู่พี่น้องสิบ่ทันได้รู้ความดอก
เอากินยาลูกมากินยา
เนาะ
กินยา
หาก็มึนตา
กินยาลูกกินยา
เต้กำลังอยากยืนอยากยืนแล้ว ลูกมันดูนุ่มนิ่ม นุ่มนิ่ม เป็นตาฮักกะดอก ป๊าดจนสั่นอีกเลีย แม่มันเลียหลายมันก็หันไว
ตื่นบ่
แก่แล้วพี่
บักโตโน่แล้วก็อีแตงโมบัดนี้
บ่นะ
อ้าวยังเนาะอ้ายมันชื่อบักโตโน่
เอาโตโน่แล้วก็นุ่มนิ่มชื่อนุ่มนิ่ม
โตโน่กับแตงโม
บ่อยากซื้อ
พี่เป็นยอดมาอยู่เนี่ยบังลม
คือบ่ไปผูกข้างทางพู้
เออเขาเอาลูกมันมานี่ มันก็อยู่มันบังลมเด้
หนาวพี่น้องเบิ่งจากชุดอีแม่นี่แม่แนมมาดู
หนาวของมันเจ็บเนาะ
อาบน้ำแล้วแล้วก็ใส่เลย สุดอันนี้คือมันสั่งให้
ชุดเก้าแหละก็ซักเลยเด้อพี่น้อง
คู่กับเสาแสง
เออซักวางเว้นนี่แหละบาดนี้มันก็แห้งบาดนี้ก็มานุ่งใหม่อีกมะนาว
คู่กันอาจจะส่งไม่ลูกเพิ่น
มีอยู่ตัวใหม่ให้มันอึดอัดมัน ตัวน้อย
มันอุ่นอะไรก็ใส่โหลด ปา
เอาแก้ตีนมันค่ะ
อีพ่อแกแล้วอยู่น้ำเฮานี่
เอาแก้ยังไม่ได้นะ
นะนี่ แม่
ไม่ได้หนักมันเจ็บอยู่
ตีนมันให้
ข้าวย่างเลยนะ
ปอ ด
ออกมาปั๊บลมหนาวแล้วเจ้าบัดนี้
โอ้ยหนาวได้ลูกเอ๋ย เอาผ้าห่มมาตุ่มให้มันปะแม่
จะใช้พบขาดพกหญ้านะมาให้มันนอน กกหญ้านะ โอ้ยนี่ก็ทำไมบัง
ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่จ้าพี่น้อง
โอ้ยนอนเพื่อนมันก็ซ้ำสิอุ่นนี่เด้มันบ่ได้มีลมเลยนี่นะมันบัก
พูดคันบอกไปผูกข่างนะแม่ แล้วมาเฮ็ดอันนี้บังให้มันตินี่ออกมา
มันไม่ลมเลยอยู่ลม นี่ก็ลูกมันนอนเลยเฮ้ย
โอ๊ยพี่น้องสิให้เบิ่งบรรยากาศ สังเกตเบิ่งต้นไม้ ลม เดี๋ยวอีพ่อสิใหญ่
ใครจะมันบอกให้
โน่ระวังบักโน่เหยียบเด้อ ใหญ่
โอ้แล้วไปจิกอีกแม่น่ะบอก
มันอ่างทำไม
จิกอีกแล้วมันกันขาดมันไหลออก มันไหลลงมามันนะ
จะ
ไม่ครับ
นี่ไม่เอ้า
จำปีจำปาเหรอคือตะกี้มันบ่ได้ซื้อจำปา เฮ้ยมาเบิ่งน้องไหมเฮ้ย
โอ้ย มาซื้อจำปีเออเดี๋ยวเข้ากับติดกันบัดนี้ น้องไปซื้อจำปา
มาเบิ่งน้องนี่ไว้ๆ ตัวนั้นมันเกิดก่อนว่างอันนะเกี่ยวเข่าได้เนาะตัวนั้น
เฮ้ยดำนา
ดำหน้าติ
ขึ้นมาแต่ดำนาหั่นดิ
เออตัวนั้นเกิดวางดำหน้าพี่น้องไปกินน้ำได้ค่ะ บักโน่เป็นลูกอีใหม่ติแม่ เฮ้ยได้น้องสาวนี่พี่น้องลูกกกมัน
ตายสอง
บักขนมต้มอันนี้บักขนมต้มแล้วก็บักอัน
ที่ ที่สี่
ขนมหลอดอันนี้
ไม่นี่ได้ลูกสี่แล้วพี่น้อง มันได้ลูกตายจากโต
น้ำมันติดโควิดอันนี้แม่มันเป็นตุ่มเลยมันติดโควิดอ่ะ
ลูกมันตายตัวหนึ่งพี่น้อง
มัน
โตบักใหญ่เลย
นั่นน่ะเด้
กระตุ้นตัวแม่โอ้เต็มซ้ำเลยพี่น้อง
ทำ
มันขอดมาแล้วมันตาย
แม่ไม่ได้ซักยาเลย
ตอนวางสวงโควิด
มาถึงเบา
ท่านบนซักพยานแม่ไม่ตาย
แม่มันเป็นตุ่มตอนนั้นแม่มันเป็นโรค
แม่มันบาดตัวเอาลูก
แล้วเลื
รู้เลยครับบริษัทแต่ก็บริเป็นไรใหม่เป็นน้อยเดียว
อกไว้ตัวหนึ่งมื้อนี้แม่มันหนาวมันสั่นแยกๆอยู่เนาะ
เอาโบจากวิธีใส่
นี่ นี่ไอ้มัน โนโน่ ชิโน่ เฮ้ยเบิ่งในน้องตัวออกมาแล้ว นอนเสย
เอามาก็มาเรียนโอ้จะนอนมันก็อ่วยมา เขาบังเฟืองแล้วเขาอุ่น
อุ่นเหรอ
อีจำปาหนาโมกขนาดแม่มันบริษัทยาวิตามินได้มันพี่กูไอ้จำปีกูลังมันอะไรเด็ก
เออตัวนั้นน่ะดำนาพี่น้อง
ได้แข่งขามอ้วน
ตัวนี้ สิติดกันนะตัวนี้มันได้วางเกี่ยวเขาบ่
โอ้ยแห้งกับไปน้ำกันคากบันนี่
เนาะ
ในใช้อันนี้มันได้บางนึ่งนี่
นี่ ได้ตอนไหนอ๋อได้บางได้ว่างอันเขาไอ้ซุกมาเลยเนาะ
ว่างเขาปลูกผักนี่นะว่าง
ได้บางเขาบ่ซุกมา
เออแม่น
แต่มันใหญ่ไวเด้พี่น้องเด้เห็นบ่
อ้าวเบิ่งแม่มันน่ะคือมันบ่ได้ลูกนี่
จ๊ะ จ๊ะเอ๋
คือยังมันคือเก่าอยู่แม่มันนะ
จ๊ะเอ๋ให้เบิ่งในที่ลูกนะเอ้ย เด
นะหน้าตาเพิ่นนะ
้ หน้าตาเป็นตาหักแถวโอ้ยขาใหญ่ว่าแม่นขาข่อยเลย อันนี้นะแม่มันนี่ แม่มันซื้อบุญย่อจ้ะ
ใครอยู่บังลมอุ่น
งัวมีทั้งเบิด6 7ตัว8ตัวแล้วพี่น้องเนี่ย
แล้วก็พี่แม่จะทอดนะ
ตัวสีขาวๆนี่ซื้อกระแดะเนาะ ตัวนั้นซื้อมะลิ ตัวนั้นซื้อนางเฒ่า
ไอ้นั่นดอกคู
ตัวนี้ซื้อดอกคูณจ้า อันนี้ก็
อันนั้นนางดอกมะลิ
บ้านงัวของเราเนาะนั่นดีนะเฮ้ยมาเบิ่งน้องเบ้า ตัวนี้ซื้อโตโน่ น้องเด้แม่มาเบิ่งแล้วแม่
อ้าวบ่ทันได้เห็นไป ยังนั่งขัดป่าแล้วบ่ทันได้เห็น
มาเด้อ ตัวนี้ตัวแม่เหรอตัวจำปาเนาะ
ปลาเลย ฮะ เออ
แม่เบิด
แม่เบิด
ชอบแต่บักโตโน่บ่ได้เอา
no
เออยำมาพี่ลูก
ผู้ชายคนเดียวในคอกแม่นี่
กินอยู่บ่เอาไปกิน
ไว้มันกินทันแล้ว
เราจะความลูกมันเอายำมาอยู่กัน วันพอมา
ถ้ากินน้ำเราบ่ได้เฮิงนะ ลูกมันหันหากินนมเดี๋ยวมันกะออกเนาะ
เรื่องการหอดมันหัน
แม่นบ่ แนวมันเป็นแนวนี้บ่แม่ พูดละพี่น้อง
โตมันบ่เฮิงไงงัวเอาบ่ได้เฮิง เอายอดอ้อยมาให้มันกิน
เด้ น้ำมันแตกแล้ว
เอา
มันเหนียว
ลูก อยู่บนยอดออกมาตะกี้กับซีนั่น ไปเลยผมเปลี่ยน
เออมันบ่ทันกินกัน
แม่นบ่
สีคือแม่นั่นแหละแม่มึง
บ่อยาก
ถ้าเบิ่งพี่น้องมันสิเปลี่ยนเป็นสีหยัง
บ่แม่นดอก กูจะปะ
อันนี้ละจ้า วันนี้ก็มีข่าวดีนะคะ
กระแต เอายังกินแค่ลูก
มันตัดให้
ไม่
แม่มันตัดให้
จะไปกัดกูถูกดอก
มันตัดแล้วนะ
ไม่กิน
อย่ากินเด้อเฮ้ย มันมางองมาแหงกำลังเริ่มสิหัน เรื่องราวของหน้าหนาวก็คือมีสมาชิกใหม่เนาะมื้อนี้กะ หั่นล่ะพี่น้องโปรดติดตามว่าน้องมันสิออกจักโมงเนาะเดี๋ยวสิไปแจ้งข่าวให้หัวหน้าทราบก่อน แม่ตัวนี้ก็งัวเราบ่ แม่ ตัวนี้ก็งัวเราบ่ โอเคพี่น้อง คือสิได้ขออนุญาตลาก่อนเด้อเนาะ ขอบใจเบิดสู่คู่สู่คนที่ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวแป๊บสวรรค์เนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบใจเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ ที่ติดตาม แล้วก็ให้คำปรึกษา ให้คำแนะนำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะ ไปแล้วพี่น้อง สบายดีเด้อ แม่ ปิ้นตึ้มโลด ตกใจเบิด มันกำลังอยากลุก มันอยากลุก แต่ว่ามันทันได้หันน่ะ มันทันได้แข็งแฮง กำลังติ่งพี่น้อง สบายดีจ้า